ใครเลขแปดคะคุณ แม่คนนี้นี่นะคนหมายเลขแปดนะคะเป็นคนมีบุญบารมีมาเกิดสมองดีปัญญาดีพัฒนาตัวเองดีสมองเฉียบแหลมเป็นคนสองบุคลิก โอ้ คุณถ้ามีคู่ครองคู่ครองเป็นเลิศถ้าไม่มีคู่ครองคุณจะเป็นเลิศ จริง คนหมายเลขแปดเป็นคนสองบุคลิกนะคะใครที่เป็นคนหมายเลขแปดคุณจะมีสองบุคลิกคุณจะเป็นคนที่ สมมุติเนาะกับเพื่อนแบบนึงกับคนในบ้านแบบนึงหรือการแสดงออกของคุณสามารถทำเหมือนคนสองบุคลิกได้อะค่ะคุณจะมีความสามารถพิเศษคุณเป็นคนมีบุญมาเกิดถ้าสมมุติว่าคนหมายเลขแปดได้ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งนะคะคำว่าอย่างเคร่งคือปฏิบัติเลยหนึ่งปีเต็มสมมตินะคะให้คำปฏิญาณต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่ออะไรก็ตามว่าคุณเนี่ยจะปฏิบัติสวดมนต์นั่งสมาธิไม่ต่ำกว่าวันละสมมตินะคะนั่งสมาธิไม่ต่ำกว่าวันละห้านาทีสวดมนต์ให้จบหนึ่งแผ่นพับสมมตินะคะเป็นเวลาหนึ่งปีในหนึ่งปีนั้นนะคะ โอ้โหคุณจะมองเห็นสิ่งดีอะแบบแบบมหาศาลกว่าคนอื่นเลยนะเลขแปดนะเพราะเลขแปดอะค่ะเป็นคนมีบุญบารมีมาเกิดนั่นแสดงว่าเขามีทรัพย์สมบัติตั้งแต่อดีตชาติมาเกิดแต่การที่เขาเบิกทรัพย์ไม่ได้การที่เขายังไม่รวยสักทีไม่มีทรัพย์สักทีหรืออะไรสักทีเกิดจากการที่เขาอะค่ะยังไม่เคยทำพิธีการเบิกทรัพย์ของเขายังไม่เคยมีวิธีการนะคะในการที่จะนำทรัพย์ตัวเองกลับมาแล้วคุณไม่ต้องถามเลยนะว่าทรัพย์คุณจะมาทางไหนมาได้ทุกทางเลยเมื่อเปิดแล้วปัญญามานะคะอันนี้คนหมายเลขแปดนะคะ